ครับผมพันตำรวจโทเฉลิมชัยวงเจียมพนักงานสอบสวนสบสองสนบางโพผมพร้อมลูกน้องได้ออกตรวจท้องที่ก็พบกลุ่มวัยรุ่นกำลังจับกลุ่มกันอยู่
วัยรุ่นกลุ่มนี้ล่ะครับกำลังซื้อขายยาบ้ากันอยู่พอเห็นตำรวจมาเท่านั้นแหละแกก็จัดการซ่อนยาบ้าสองหลอดไว้ในจมูกทั้งสองข้างแค่นี้ก็รอดแล้ว มันแน่แนบเนียนมากเขาเท่มากเลยน้อง ระหว่างที่ตำรวจค้นคนอื่นอยู่นั้นยาบ้าในจมูกมันก็จะไหลออกมาจะเอามือจับตำรวจก็ต้องรู้ทำไงดีล่ะเนี่ยพอดีตู้เพลงมันเปิดเพลงของยิ่งยงแกก็เลยได้จังหวะใช้ท่านี้ครับ
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง มาเจอเธอรักเธอ
โอ้โหนิ้วชี้บรรลือโลกท่าเด็ดของพี่ยิ่งยงเอามาใช้เลยทิ่มไปดันยาไปแม่ฉลาดแผนดีดันยาบ้าเข้าไปได้แต่มันผิดสังเกตตำรวจก็จับยาบ้าแกมาเต้นท่ายิ่งยงทำไม
ว่า
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ยิ่งยงไงพี่ผมชอบ
ชอบจริงเหรอ
จริงเนี่ยพี่นี่ไง
เดี๋ยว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  ไหนดูดิ เออจมูกแข็งนี่ยัดอะไรไว้เนี่ย ฮะ
ไม่มีพี่
ไหนลุกขึ้นดิ ไหนเงยหน้าขึ้นดิ
เงยเหรอพี่
เออบอกให้เงยหน้าขึ้น
มีกองไฟลมลามติดตามเธอ
โอ้โห สองหลอดสองรูเต็มๆเลยครับ
เฮ้ยหลอดยาบ้าให้ว่าเนี่ยฮะ ฮะ เป็นไงยิ่งยงไป
แม่ถ้ายิ่งยงเนี่ยนอกจากจะทำให้ดังได้แล้วยังพาเข้าคุกได้ด้วยสุดยอด
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง มาเจอเธอรักเธอ
มีวัยรุ่นอยู่คนหนึ่งเอามือเนี่ย จับจมูกอยู่เรื่อยลักษณะเหมือนคล้ายๆยิ่งยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ยเวลาร้องเพลงแล้วจะชี้อะไรอย่างเงี้ยจับจมูกดูพอจับจมูกดูก็ปรากฏว่าที่จมูกนั้นแข็งบรรจุยาบ้าเม็ดสีส้มเนี่ยอยู่ข้างละสามเม็ดเนี่ยดูออกมาสองข้าง
ขอขอบคุณพันตำรวจโทเฉลิมชัยวงเจียมพนักงานสอบสวนสบสสนบางโพเจ้าของเรื่องจับได้เพราะท่ายิ่งยง